สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือ ผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการทำนายฝันนะครับผมก็ ฝันว่าได้บวชพระ ฝันเห็นงานบวชพระ คำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผมก็ มาเริ่มกันเลยนะครับผม หากฝันว่าตนเองได้บวชพระหรือได้ห่มพระเหลือง ผมแจ้งก่อนนะครับว่า เลขเด่นนำโชคในที่นี้เนี่ยจะแบ่งเป็น2ครั้งคือ ฝันว่าได้บวชพระแล้วก็ฝันเห็นงานบวชนะครับก็จะ มีแยกย่อยเป็น2ครั้งด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าฝันเห็นตนเองได้บวชพระหรือนี่เป็นครั้งแรกก่อนนะครับผมก็คือเป็นเลขเด่นนำโชคอันแรกก่อนนะครับผมก็ฝันเห็นตนเองได้บวชหรือได้ห่มพระเหลือง ก็คือท้ายว่าจะหมดเคราะห์ครับ และจะมีลาภตามมาภายหลังนะครับผมก็คือ ถ้าฝันว่าได้บวชหรือได้ห่มผ้าเหลืองเนี่ยคือไม่ว่าคุณจะมีเคราะห์อะไรก็ตาม หรือบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายแรงหรือในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะสู้ดีหรือมีอุปสรรคอะไรก็ตามเจ้านายบ่นเจ้านายว่าหรือในสถานการณ์ที่คุณไม่พึงพอใจอะไรก็ตามหรือเคราะห์กรรมอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะหมดเคราะห์ หรืออาจจะมีคดีความอะไรก็แล้วแต่ คุณจะหมดเคราะห์ตรงนั้นไปนะครับผมแล้วก็จะมีลาภตามมาภายหลังส่วนญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยก็จะหายครับผมถ้าฝันว่าได้บวชพระเฉยๆนะถ้าหากว่าคุณเป็นคนบวชหรือได้ห่มผ้าเหลืองเฉยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคำแนะนำนะครับผมที่ผมจะแนะนำ ก็คือทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาที่รักษาตน นะครับผมแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับผมเจ้ากรรมนายเวรของคุณจะช่วยเร่งโชคลาภของคุณให้มาเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกภัยตรงที่คุณมีเนี่ยหายไวขึ้นนะครับผม ส่วนเลขเด่นนำโชคของการฝันว่าได้บวชหรือได้ห่มผ้าเหลืองเนี่ยคืออะไร ผมจะทวนซ้ำ2รอบนะครับผมสำหรับเลขเด่นนำโชคก็มี81 82 28 208แล้วก็281 819นะครับผม81 82 208 281แล้วก็819นี่คือสำหรับ ฝันว่าได้บวชหรือได้ห่มผ้าเหลืองนะครับผม ต่อไปนะครับผมฝันเห็นงานบวชฝันเห็นงานบวชพระหรือฝันเห็นงานรื่นเริงงานกลจุกต่างๆนะครับผม แล้วก็ฝันว่าได้เข้าไปร่วมงานนั้นด้วยหรืองานบวชอะไรเหล่านั้นด้วยนะครับผม ถามว่า มันเป็นอย่างไรและเลขเด่นนำโชคด้วยนะครับผมก็อาจจะได้รับทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับผมบางทีคุณอาจจะมีทั้งข่าวดีได้รับแต่ข่าวดีไม่ทันไรคุณก็อาจจะได้รับข่าวร้ายแล้วหรือบางทีคุณได้รับข่าวร้ายก่อนแล้วคุณก็ได้รับข่าวดีอาจจะได้รับสรุปก็คือได้รับทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายนะครับผมแต่อาจจะมาในเวลาเดียวกันหรืออาจจะเวลาไล่เลี่ยกัน หรือว่าจะเป็นเวลาสลับกันอะไรอย่างนี้แต่คุณก็จะได้รับทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้ายหรือทุกขลาภนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ย คุณอาจจะต้องแบ่งรับแบ่งสู้หน่อยนึงแต่มันก็ยังดีกว่าได้รับข่าวร้ายอย่างเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าบางครั้งถ้าอาจจะได้ มีการฝันแบบนี้สำหรับ การฝันเห็นงานบวชพระหรืองานรื่นเริงแล้วคุณเข้าไปอยู่ในงานนั้นด้วยเนี่ย ผมจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะได้ลาภจากการแบ่งไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือวิธีการแก้ผมจะบอกว่า ให้แนะนำผมแนะนำนะครับว่าให้ทำบุญเพื่อผ่อนเคราะห์และเร่ง เขาเรียกว่าทำบุญเพื่อผ่อนเคราะห์ตรงเนี้ยให้ มันจะมีทั้งโชคดีและโชคร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าคุณทำบุญเนี่ยคุณอาจจะอุทิศให้กับ เทวดาที่รักษาตัวคุณและเจ้ากรรมนายเวรของคุณหรือของคนอื่นก็ได้เพราะเคราะห์ตรงเนี้ยผมจะบอกว่าบางทีผมจะแนะนำบางส่วนนะว่า เคราะห์ตรงนี้ไม่ได้เป็นเคราะห์ของคุณคนเดียวบางทีคุณอาจจะมีคนอื่นที่รับเคราะห์ด้วยตรงนี้ผมไม่ขอพูดมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นที่รับเคราะห์อาจจะเป็นใครก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเพราะฉะนั้นบางทีข่าวในทุกขลาภตรงนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะ ไม่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเสมอไปเช่นบางทีก็อาจจะเป็นคนอื่นซึ่งคุณก็รู้ว่าใครบางทีอาจจะเป็นคนอื่นตรงเนี้ยบางทีทุกขลาภตรงนี้อย่างเช่นเดี๋ยวผมพูดคำนี้ว่า บางทีทุกขลาภตรงนี้อาจจะเป็น ได้ลาภจากการแบ่งไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคืออะไรก็คืออาจจะเกิดการแบ่งสมบัติเกิดขึ้น นี่คือคุณได้ลาภแล้วอันนี้คุณคงพอรู้นะว่าคือเกิดจากอะไรผมจะไม่พูดเพราะมันเป็นการที่พูดในทางที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดจากการแบ่งไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยคือมันต้องมีการแบ่งอะไรเกิดขึ้นน่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าอยากให้สถานการณ์ดี เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณจะต้องทำบุญ เพื่อแบ่งผ่อนเคราะห์ให้มันอย่างเช่นว่าเคราะห์ยังไงมันจะเกิดมัน ส่วนมากมันก็ต้องเกิดอ่ะแต่ว่าคุณอาจจะมีการทำบุญบางทีมันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะผมใช้คำนี้บางทีมันอาจจะไม่เกิดเลยถ้าเกิดสมมติคุณทำบุญมันจะช่วยได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องทำบุญใหญ่ด้วยหรือบางทีถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทำบุญ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่แต่ผมแนะนำว่าให้ทำบุญใหญ่ถ้าหากมันเป็นอะไรที่เป็นลางบอกเหตุซึ่งมันเป็นบางลางบอกเหตุที่มันบางทีมันแนวทางร้าย มากๆซึ่งคุณจะรู้ได้เองซึ่งคุณก็อาจจะต้องทำบุญใหญ่นะครับผมซึ่งการทำบุญเนี่ยมันบางทีถ้าเกิดมันเหลือกุศลผลบุญที่มากพอเนี่ยจะเร่งทำให้ทุกขลาภตรงนั้นน่ะ มันเป็นโชคลาภที่ดีได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะ มีการหักส่วนที่มันไม่ดีไปได้ด้วยนะครับ ส่วนเลขเด่นนำโชคก็ได้แก่ผมทวนซ้ำสองรอบนะครับผมได้แก่30 36 39 339 336แล้วก็359นะครับผม30 36 39 339 336 359นะครับผม ก็ผมจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะฝันร้ายยังไงนะผมพูดถึงฝันร้ายก่อนนะ คือคุณควรที่จะไปใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานถ้าฝันร้ายมากๆเนี่ย ก็ทำบุญใหญ่และไม่ใช่แค่ทำบุญอย่างเดียวคุณควรที่จะอุทิศส่วนกุศลไปให้เทวดาประจำตัวของคุณเพื่อให้เขามีพลังแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรถ้าเป็นฝันร้ายที่มันส่งผลแก่ผู้อื่นคุณก็ควรให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่มารบกวนใครบางคนเช่นถ้าลูกคุณมีผล คุณก็ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกหรือเจ้าพ่อคุณมีผลคุณก็ให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่ออะไรประมาณนั้นที่รบกวนพ่อคุณอยู่ลูกคุณอยู่เช่นพ่อคุณป่วยคุณก็ให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่อลูกคุณป่วยคุณก็ให้เจ้ากรรมนายเวรของลูกลูกคุณดื้อคุณก็ให้เจ้ากรรมนายเวรของลูกของคุณที่ทำให้ลูกคุณดื้อนี่คือเคล็ดลับสุดยอดนะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็สำหรับผมก็เป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดี tharush256 นะครับ ก็ไลน์ดี tharush256 นะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมไลน์ดีผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างก็ติดต่อทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็เข้าใจตรงกันนะครับผมก็ใครจะดูลายมือหรือไพ่ยิปซีจะดูอย่างใดหนึ่งหรือจะดูสองอย่างก็ติดต่อทักไลน์ดีผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมทิ้งไว้อยู่ตรงนี้ก็เข้าใจตรงกันนะครับก็บอกผมบอกเกือบทุกคลิปเลยครับผม แล้วส่วนผม วิธีการดูเนี่ยคือทักรายละเอียดเข้ามานะครับผมสอบถามราคาค่าครูหรือสอบถามรายละเอียดเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดไปให้คุณถ้าทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่องบางทีผมจะเป็นฝ่ายโทรไลน์หาคุณบางท่านจะเป็นผู้โชคดีรับการโทรไลน์ไปจากผม นะครับผม ก็ส่วนวิธีการโทรไปโทรกันไอ้วิธีการที่ผมจะดูให้คุณเนี่ย คือ เอาวิธีการที่ผมจะดูให้คุณเนี่ย ก็ ผมไม่ดูให้คุณทางพิมพ์นะผมไม่ดูให้คุณทาง อัดเสียงส่งไปนะผมดูให้คุณผ่านทางโทรไลน์มีอะไรก็ speakerphone คุยกันผ่านทางโทรไลน์เลยนะครับผม ก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตกับคุณเป็นโค้ชที่แก้ไขปัญหาให้คุณตรงๆเป็นโค้ชที่แก้ไขเป็นโค้ชที่จะแก้ไขปัญหาจนกว่าจะแก้ไขได้ไปเลยนะครับผมเป็นโค้ชคุณส่วนตัวนะครับผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นหมอดูส่วนตัวเป็นโค้ชส่วนตัวให้คุณไปเลยนะครับผมที่จะแก้ไขปัญหาได้ผมเต็มที่กับทุกคนมีลายมือไพ่ซี2อย่างนะครับผม ก็ ผมจะบอกว่าการดูให้คุณเนี่ยผมก็อย่างที่แจ้งแล้วว่าผมดูให้คุณผ่านทางโทรไลน์ ทางโทรไลน์นะครับผมก็ เต็มที่นะครับผมทางโทรไลน์ไม่ว่าจะเป็นลายมือหรือไพ่ยิปซีนะครับผมทางออนไลน์มีวิธีหนึ่งคือดูแบบ สำนักงานนะครับผมใครที่ต้องการมาที่สำนักงานผมจะพิเศษนะครับผมก็คือมีอยู่2อย่างด้วยกันที่สำนักงานคือดู ให้เห็นแบบว่าดูตัวเป็นๆเลยนะครับก็คือมีคำถามอะไรมีอะไรก็ จะพิเศษแบบ Exclusive นะครับมีแบบ VIP กับมีแบบธรรมดาที่สำนักงาน ก็คือสำนักงานมีดูอยู่2แบบอย่างที่บอกไปแล้วคือ VIP กับแบบธรรมดา VIP เป็นอย่างไร VIP เป็นการดูแบบ4อย่างจุใจเต็มที่ให้เลยก็คือลายมือ PFC โง่เฮงตัวเลขแบบ Exclusive จุใจให้เป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชชีวิตจนกว่าจะแก้ไขปัญหาได้เต็มที่กับคุณ แต่ที่สำนักงานก็ VIP นะครับผม VIP มีหลายคนมาดูกับผมว่าจะเป็นอาคันตุกะจากต่างประเทศเป็น CEO ชื่อดังของเมืองไทยเป็นเจ้าของธนาคารชื่อเป็น ผู้จัดการจากธนาคารชื่อดังเป็นดารา เป็นศิลปินเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นคนที่มีหนี้มาก่อนเป็นคนที่ ฐานะติดลบมาก่อนเป็นคนที่เป็นลูกน้องเข้ามาก่อนแล้วก็อีกหลายรายนะครับผมบางคนก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศก็มีเจ้าของ ทำเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินใหญ่ๆก็มีหลายคนนะครับผม ก็บางคนอาจจะมีฐานะติดลบที่ผมว่านั่นก็คือ เขามีแรงใจอย่างหนึ่งในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าเขามาดูกับผมเขาเชื่อที่ผมพูดแล้วก็นำคำสั่งสอนที่ผมให้ไปเนี่ยไปปฏิบัติตามตอนนี้ก็จากฐานะติดลบตอนนี้ก็ร่ำรวยไปแล้วหลายคนนะครับผมก็ตอนนี้สินค้าที่เขา คิดจะทำเนี่ยก็คือทำแล้วทำจริงๆนะเนี่ยก็ ส่งออกไปต่างประเทศตอนนี้ก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วแล้วส่วนบางคนที่ตอนที่เป็นลูกน้องเขาตอนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจมีธุรกิจเป็นของตัวเองหลายคนมากแล้วส่วนบางคนที่ร่ำรวยอยู่แล้วเนี่ยก็หลายคนนะครับที่ร่ำรวยอยู่แล้วตอนนี้ก็ยิ่งร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าอยู่อย่างเดียวนะครับที่ผมสังเกตเห็นก็คือ คนเหล่านี้มีแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้าว่าเขาต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบนี้เขาไม่เอาอีกต่อไปแล้วคือเขาต้องพัฒนาระดับของเขาให้มากกว่าเดิมถ้าหากคุณมีความปรารถนาที่แรงกล้ามากกว่าเดิมความปรารถนาไม่ใช่สิ่งผิดคือเขาต้องมีแรงใจว่า ชีวิตแบบนี้ไม่เอาอีกต่อไปเนี่ยคือสิ่งที่ถูกนะครับผมถ้าหากคุณบอกว่าเฮ้ยไม่มีแรงปรารถนาแล้วชีวิตขับเคลื่อนไปแบบตรงๆแบบนี้เลยก็คือหรือแบบตกแบบนี้เลยเนี่ยคืออย่างนี้ ชีวิตของเขาเนี่ย ก็การันตีให้เห็นได้ถึงว่าความล้มเหลวได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าแบบ VIP ผมก็พิเศษให้นะครับผมว่ามีหลายคนที่มาดู VIP แล้ว สิ่งที่ต้องเตรียมมาคือแรงใจในการพัฒนาตัวเองอย่างแรงกล้านะครับผม ก็ผมก็เต็มที่กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น VIP ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาผมก็เต็มที่นะครับผมถ้าส่วนแบบธรรมดาเป็นอย่างไรมีดูลายมือพี่ซีอยู่2อย่างนะครับผมจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงแบบ VIP แล้วก็แบบธรรมดา แบบธรรมดาเหมาะสมกับคนที่บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ต่างประเทศหรือไม่สะดวกมานะครับผมก็เต็มที่กับทุกแบบนะครับผม ก็3แบบนะครับแล้วแต่ท่านจะสะดวกศรัทธาแบบไหน ก็สำหรับผมก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วผมจะมีการแจ้งเตือนสำหรับคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปทำนายฝันคลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาและคลิปอื่นๆอีกมากมายก็กดฝากกดติดตามกด Subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีการแจ้งเตือนคลิปใหม่เพิ่มเติมเรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจก็จะมีการแจ้งเตือนคนที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมก็จะมีการแจ้งเตือนใหม่ๆไปเรื่อยๆเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปใหม่ๆเพิ่มเติม ก็เชื่อว่าในการกระทำในสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ